ช่วงนี้ฝนฟ้าคะนองบ่อยครับผมต้องมีไฟโซลาร์เซลล์ติดบ้านไว้แล้วครับเพราะว่าบางทีไฟฟ้าดับท่านผู้ชมต้องมีไฟโซลาร์เซลล์แล้วครับซึ่งผมก็จะแนะนำไฟโซลาร์เซลล์นะครับไม่ต้องชาร์จแบตกับไฟฟ้าบ้านเพราะว่าชาร์จกับพลังงานแสงอาทิตย์ดีมากๆเลยครับแล้วก็สว่างจ้าแบบนี้เลยท่านผู้ชมดูสิครับสว่างจ้าแบบนี้เลยครับผมถือว่าสว่างมากๆเลยครับท่านผู้ชมอันนี้ผมก็มีติดไว้นะครับที่ตรงเสาไฟนะครับเป็นเสาไฟที่ผม อ่าซื้อจากร้านวัสดุนะครับก็เอามาติดแบบง่ายๆเลยท่านผู้ชมอุปกรณ์ก็มีให้ครบครับราคาไม่แพงนะครับประมาณสามร้อยกว่าบาทเองนะครับแล้วก็อย่าลืมเก็บคูปองส่วนลดค่าจัดส่งจากร้านค้ากันด้วยครับผมซึ่งจากการใช้งานนะครับเขาจะเป็นยี่ห้อโมดี้นะครับเป็นโมดี้ขนาดอยู่ที่สามสิบวัตต์นะครับเป็นสามสิบวัตต์แท้ท่านผู้ชมใช้ดีมากๆเลยนะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นกลางวันเนาะไฟเขาก็จะดับแล้วก็ชาร์จในตัวแต่พอพอกลางคืนปุ๊บเนี่ยพอมืดปุ๊บเขาก็จะมีเซ็นเซอร์แล้วก็จะสว่างติดทั้งคืนเลยนะครับผมสว่างติดทั้งคืนเลยแล้วก็สว่างถึงเช้าท่านผู้ชมสว่างถึงเช้าเลยที่ผมใช้งานมาตอนเช้าอาจจะสว่างแบบว่านิดๆนะครับแต่ว่าถือว่ายังสว่างอยู่นะครับท่านผู้ชมดูสิครับสว่างมากนะครับสว่างไสวมากท่านผู้ชมดีมากๆเลยครับผมโอเคครับเลือกซื้อไปไว้ในคลิปนะครับผมก็ไปดูกันได้ท่านผู้ชมสำหรับยี่ห้อนี้อันนี้แนะนำจริงเพราะว่าสว่างถึงเช้าเลยครับผมสวัสดีครับ